ก็กับคุณวันนีคราวนี้ทั้งหมดสี่ท่านนะครับ ที่มาช่วยถ่ายคือคุณทวีชัยคนนี้ เป็นกรรมการมูลนิธิภาพถ่ายแห่งประเทศไทย แล้วผมคุณวันนีชัชวาลทิพากร ก็เป็นศิลปินแห่งชาติภาพถ่ายอีกท่านหนึ่ง ก็มาจากบริษัทแคนนอนนะครับสี่คนก็ได้ รวบรวมพลังงานคือ มาก็มาครั้งแรก ก็จะงงๆนิดนึงแล้วก็ท่าน หลวงพ่ออุตส่าห์เมตตาให้ผมตื่นแต่เช้ามาช่วยถ่ายที่ การสวดพระปฏิโมกข์นะครับ ก็ ในวันนั้นถึงสี่ห้าทุ่มก็ได้บันทึกเต็มที่ก็ได้ภาพที่พอใจพอสมควรนะครับแล้วก็ ชาวบ้านที่เข้าไปหมู่บ้านเนี่ยให้ความร่วมมือดีมากนะครับคือ คือพอรู้ว่าเราถ่ายแล้วก็การแต่งตัวเรียบร้อยรวมถึง ตะกร้าที่เป็นไม้เนี่ยมันจะสวยมากเวลาเราเผยแพร่ออกไปข้างนอกเนี่ยเราไม่ได้ใช้พลาสติกก็คือเป็นไม้ไผ่สานอะไรต่างๆแล้วก็แสงเช้าที่สวย ในการถ่ายรูปแสงที่ดีสุดก็คือเช้ากับเย็นนะครับก็คืออยากจะ บอกพวกเราว่าโดยเฉพาะตอนนี้ หลายๆคนที่นั่งอยู่นี้มีมือถือ ถ้าไว้โอกาสหน้ามีโอกาสเนี่ย ผมสองคนอาจจะมาให้ความรู้เรื่องมือถือ กับชาวบ้านสักครั้งหนึ่งนะครับก็คือสองวันว่าถ่ายมือถือเสร็จแล้วก็ทุกคนจะสามารถบันทึกว่า วัดบ้านเราให้ได้สวยๆในตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นยังไงนะครับแล้วก็เป็นที่น่าเสียดายว่าเเราทำ ที่ออกโทรทัศน์ไม่ทันไม่งั้นจะทำให้ดูว่าสามร้อยรูปคืออะไร ไว้ไว้จะคงทำให้ดูแล้วก็ต้องขอบคุณเจ้าที่กรรมการวัดทุกท่านด้วยครับที่ช่วยชี้แนะโดยเฉพาะครูหมึกเนี่ย ให้รถหนึ่งคันให้เราได้สามารถจะ ขับรถคันนี้ไปถ่ายที่ไหนก็ได้มันก็จะสะดวกมากก็ ต้องชมว่ามาถึงตื่นเต้นนะครับคือทั้งสวยงามแล้วก็ใหญ่โต ก็ไม่ไม่ไม่เคยคิดแล้วครับผมสองคนอยู่บนนั่งร้านสามชั่วโมงก็รอคอยภาพก็คือได้ภาพที่อยากจะได้จริงครับก็สวยงามขอบคุณสะอาดตาครับขอบคุณครับ